ปัญหาน้ำรั่วซึมที่บริเวณพื้นและผนัง เราจะมีวิธีการในการแก้ปัญหาอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมผมโอจากช่อง Living Something ครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาที่พบบ่อยๆนะครับก็คือน้ำที่ซึมมาบริเวณของผนัง แล้วก็พื้นของอาคารของเรานะครับ ปัญหาเหล่านี้นะครับนอกจากสร้างความรำคาญให้กับเรานะครับ จะต้องหาผ้ามาเช็ดนะครับทำความสะอาดในบริเวณที่มีการรั่วซึมแล้วเนี่ยปัญหาเหล่านี้ยังลุกลามนะครับเข้าไปในบริเวณต่างๆของบ้านเรา เช่น ถ้าน้ำหรือว่าความชื้นนะครับเข้าไปโดนบริเวณสีของบ้านไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกเนี่ยอาจจะทำให้สีของเราเกิดอาการโป่งพองได้ ถ้าน้ำหยดลงบริเวณที่เป็นฝ้านะครับ ฝ้าของเราก็จะเกิดความชื้นนะครับ อาจจะมีการเกิดเชื้อราขึ้นนะครับทำให้เราต้องรื้อฝ้าออกใหม่ทั้งหมด รวมถึงถ้าน้ำหยดลงมาเยอะ โดนเฟอร์นิเจอร์ โดนในส่วนของพื้นไม้ต่างๆนะครับทำให้พื้นบวมเฟอร์นิเจอร์เสียหายได้นั่นเอง และที่สำคัญ ถ้าน้ำหรือความชื้นเนี่ยเข้าไปในรอยแตกของโครงสร้างของเราทำให้เกิดสนิมนะครับที่อยู่ภายในโครงสร้างเนี่ยโครงสร้างเนี่ยอาจจะเกิดอาการระเบิดนะครับหรือว่าก่อความเสียหาย อันนี้นะครับนอกจากก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงแล้วเนี่ยยังจะเป็นอันตรายต่อผู้ที่อยู่อาศัยภายในบ้านอีกด้วย คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุและวิธีการในการแก้ปัญหาในแต่ละส่วนกันนะครับ ข้อแรกเลยนะครับปัญหาน้ำซึมเข้ามาบริเวณพื้นและผนังในช่วงเวลาที่มีฝนตก ปัญหาใหญ่ๆนะครับก็เกิดจากรอยแตกร้าวของตัวผนังที่เกิดจากปูนฉาบนะครับอาจจะฉาบไม่ดีหรือว่าโครงสร้างมีการเคลื่อนตัวนะครับทำให้เกิดมีรอยแยกบริเวณ ผนังหรือว่าพื้นต่างๆของเราสองนะครับก็อาจจะเกิดจากการที่เราไปยึดติดในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวกันสาดนะครับหรือในส่วนของการติดตั้งแอร์หรือว่าการติดตั้งในส่วนของจานดาวเทียมต่างๆอันนี้ทำให้เกิดรูรั่วแล้วก็มีรอยแตกร้าวขึ้นนะครับบริเวณผนังแล้วก็พื้นเมื่อเวลาที่ฝนตกเข้ามานะครับ น้ำก็จะรั่วซึมเข้ามาในบริเวณที่เป็นรอยรั่วแล้วก็รอยแตกร้าวต่างๆนั่นเองสำหรับการแก้ไขนะครับเราสามารถแบ่งออกได้เป็นสองกรณีด้วยกันนะครับกรณีที่หนึ่งนะครับถ้าเป็นรอยแตกร้าวบริเวณผนังที่เกิดจากปูนฉาบ เราสามารถทำการปิดฉาบด้วยปูนฉาบอเนกประสงค์หรือว่าปูนนอนชิงนะครับคราวนี้เรามาดูกันก่อนว่าเราจะปิดฉาบแล้วก็ทำความสะอาดในส่วนของผิวของผนังของเราได้อย่างไรบ้างในกรณีที่ผนังเนี่ยมีรอยแตกร้าวเล็กกว่าสองมิลลิเมตรอันนี้เราสามารถใช้ปูนฉาบอเนกประสงค์เนี่ยฉาบปิดผิวนะครับแล้วก็ขัดให้เรียบร้อยหลังจากนั้นทาสีทับได้เลยแต่ในกรณีที่มีรอยแตกร้าวมากกว่านั้นนะครับเป็นรอยแตกร้าวที่มีขนาดใหญ่กว่าสองมิลลิเมตรเราจำเป็นที่จะต้องทำการสกัดรอยแตกร้าวนั้นออกนะครับเป็นรูปตัว วี หลังจากนั้น ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วถึงจะฉาบทับด้วยปูนอเนกประสงค์และปูนนันชิงแล้วค่อยทาในส่วนของสีปิดทับเข้าไปสำหรับกรณีที่สองนะครับก็คือบริเวณจุดยึดจุดเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกันสาดที่ยึดติดกับตัวผนังและมีรอยแตกร้าวหรือว่าจุดที่เรายึดในส่วนของขาตั้งแอร์หรือว่าคอยล์ร้อนเนี่ย เราก็ไปดูนะครับบริเวณฐานรอบๆถ้ามีรอยแตกร้าวบริเวณใกล้ๆเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ตัวซิลิโคนหรือว่าตัว พี ยู เนี่ย อุดนะครับปิดทับรอยร้าวต่างๆได้ส่วนบริเวณพื้นที่รอบนอกนะครับเราสามารถทำเพิ่มเติมได้ในกรณีที่มีรอยแตกร้าวเป็นทางยาวเราก็แก้ไขนะครับโดยการใช้ปูนฉาบเช่นเดียวกับการแก้ไขผนังที่มีรอยแตกร้าวนะครับซึ่งปูนฉาบที่เราใช้ก็จะเป็นปูนฉาบอเนกประสงค์หรือว่าปูนนอนชิงนั่นเอง สอง มีช่องว่างระหว่างบริเวณประตูและวงกบหน้าต่างอันนี้นะครับจะเป็นปัญหาที่พบกันบ่อยมากเลยในช่วงที่มีมรสุมหรือมีฝนตกหนักสาดเข้ามาบริเวณบ้านของเรานะครับ น้ำฝนเนี่ยก็จะเข้ามานะครับบริเวณขอบของวงกบประตูหน้าต่างอันนี้เนี่ยเกิดจากสาเหตุที่ในส่วนของวัสดุอุดเดิมเนี่ยมีความเสื่อมสภาพอาจจะมีการหดตัวนะครับไม่สามารถที่จะป้องกันน้ำหรือความชื้นได้เราก็จำเป็นนะครับที่จะต้องทำการขูดหรือว่าลอกในส่วนของซิลิโคนหรือ พี ยู เดิมออกทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วอุดเข้าไปใหม่นะครับด้วยซิลิโคนหรือว่า พี ยู อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเราจะใช้แค่ซิลิโคนกับ พี ยู เท่านั้นเราห้ามใช้ตัวอะคริลิกนะครับเนื่องจากว่าตัวอะคริลิกเองเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการหดตัวสูงและจะทำให้เกิดปัญหาเดิมซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องให้ความระมัดระวังแล้วก็กำชับนะครับพี่ๆช่างว่าให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องในการซ่อมแซมในบริเวณขอบหน้าต่างหรือว่าขอบประตูนะครับเพื่อป้องกันความชื้นและก็น้ำไม่ให้สาดหรือว่าไม่ให้รั่วซึมเข้ามาภายในบ้านของเราได้นั่นเอง สาม ปัญหาน้ำซึมที่เกิดจากน้ำใต้ดินเนื่องจากอาคารที่มีอายุมากกว่า สามถึงสี่สิบ ปีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาคารพาณิชย์ที่เราเห็นเนี่ยอาคารเหล่านี้นะครับเขาจะมีการก่อสร้างเนี่ยมานานแล้วทำให้มีระดับต่ำกว่าถนนสาธารณะอันที่สองก็คือในส่วนของโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นคานหรือพื้นเนี่ยเขาทำแยกกันนะครับโดยพื้นเนี่ยส่วนมากแล้วจะวางไว้บนพื้นเดิมซึ่งเป็นดินเพราะฉะนั้นตัวอาคารเองมีระดับต่ำกว่าถนนสาธารณะ แล้วตัวในส่วนของพื้นเนี่ยก็วางอยู่บนดินนะครับซึ่งแยกจากตัวโครงสร้าง เวลาที่เกิดฝนตกหรือมีน้ำท่วมขังระดับน้ำใต้ดินเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นนะครับทำให้น้ำเนี่ยดันตัวขึ้นมาผ่านช่องเล็กๆนะครับที่เป็นรอยต่อระหว่างตัวอาคารกับพื้นทำให้เกิดน้ำซึมขึ้นมานะครับบริเวณด้านข้างๆของขอบกำแพงของเรานั่นเองวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับเราก็สามารถใช้ตัวซิลิโคนหรือว่าโพลียูรีเทนหรือว่า พี ยู ของเรานี่แหละเข้าไปอุดนะครับบริเวณที่เกิดการรั่วซึมนะครับก็คือรอยต่อระหว่างตัวพื้นกับตัวผนังอันนี้นะครับก็จะสามารถที่จะช่วยบรรเทา อาการของการรั่วซึมของน้ำที่เกิดจากน้ำใต้ดินที่ซึมขึ้นมาภายในบ้านของเราได้ สี่ มีน้ำรั่วซึมเข้ามาภายในบ้านของเรานะครับทั้งๆที่ไม่ได้มีฝนตกเลยอันนี้นะครับอาจจะเกิดจากสาเหตุในส่วนของท่อประปาที่ฝังไว้ในอาคารหรือว่าอยู่ภายใต้อาคารของเรามีอาการแตกรั่วนะครับอันนี้เราจะต้องทำการตรวจสอบสำรวจก่อนนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเพราะบางครั้งนะครับก็อาจจะเกิดจากท่อน้ำดี ที่มีอาการแตกร้าวนะครับทำให้มีน้ำซึมออกมาด้านนอก อันนี้ตรวจสอบได้โดยการปิดวาล์วน้ำก่อน แล้วก็ดูว่ายังคงมีน้ำรั่วซึมหรือว่ามีการใช้น้ำอยู่หรือไม่ ถ้าตรวจสอบแล้วว่าใช่นะครับ อันนี้ก็ต้องไปหาสาเหตุต่อนะครับว่าจุดบริเวณที่มีปัญหาอยู่บริเวณไหน ก็ทำการแก้ไขนะครับในบริเวณนั้น หรืออาจจะทำการเดินท่อใหม่ทั้งเส้นเลย ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน อีกส่วนหนึ่งนะครับก็อาจจะเกิดจากท่อระบายน้ำไม่ว่าจะเป็นรอยต่อของท่อระบายน้ำที่เสื่อมคุณภาพทำให้ท่อระบายน้ำหลุดออกนะครับ หรือในกรณีที่ท่อระบายน้ำเนี่ยมีการรั่วซึมบริเวณขอบนะครับหรือรอยต่อระหว่างท่อระบายน้ำกับตัว floor drain อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำรั่วซึมลงมาบริเวณใต้พื้นของเราหรือว่าบริเวณผนังได้เช่นเดียวกัน ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับเวลาที่มีน้ำซึมเข้าไปในบริเวณที่เป็นพื้นคอนกรีตหรือว่ากำแพงคอนกรีตและไปโดนเหล็กเสริมเนี่ยก็อาจจะทำให้เหล็กเสริมเองเนี่ยเกิดสนิมทำให้ตัวคอนกรีตที่หุ้มตัวเหล็กเสริมเนี่ยเกิดการกระเทาะหรือว่าระเบิดออกได้ วิธีการแก้ไขนะครับถ้าเรารู้สาเหตุแล้วเนี่ยก็ทำการแก้ไขในส่วนของสาเหตุหรือต้นตอก่อน ถ้าเป็นท่อน้ำดีก็คือจัดการเปลี่ยนในส่วนของท่อน้ำดีเรียบร้อยซ่อมแซมเรียบร้อย ถ้าเป็นท่อระบายน้ำเสียหรือว่าเป็นในส่วนของ floor drain ก็ทำการแก้ไขในส่วนของท่อ floor drain นะครับสำหรับบริเวณโครงสร้างที่เราเห็นเหล็กนะครับเกิดสนิมขึ้นมาแล้วมีการกระเทาะเนี่ยเราก็สามารถทำการแก้ไขได้โดยการที่ขัดทำความสะอาดในส่วนของเหล็กที่เป็นสนิมนะครับด้วยกระดาษทราย หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำยาแปรงสนิมทาทับลงไป แล้วถึงปิดผิวต่างๆนะครับด้วยปูนที่เป็นปูนฉาบอเนกประสงค์หรือว่าปูนนอนชิง แต่ในกรณีที่โครงสร้างของเรานะครับเกิดสนิมขุมกินเข้าไปถึงเนื้อเหล็กเนี่ยอันนี้เนี่ยจะต้องได้รับการตรวจสอบแล้วก็ควบคุมการแก้ไขแล้วก็ซ่อมแซม โดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับจะได้ปลอดภัยทั้งในส่วนของตัวเราเองและก็โครงสร้างนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาน้ำซึมเข้ามาบริเวณผนังและก็พื้นของบ้านของเรานะครับทั้ง สี่ วิธีการ ผมหวังว่าคุณผู้ชมนะครับสามารถที่จะกลับไปตรวจสอบ แล้วก็สามารถทำการแก้ไขในกรณีที่ปัญหานั้นไม่ได้ลุกลามใหญ่โตนะครับส่วนในกรณีที่ปัญหานั้นลุกลามใหญ่โตหรือว่าเกินความสามารถในการแก้ไขแล้วเนี่ยก็แนะนำให้ปรึกษาวิศวกรผู้ชำนาญนะครับในการคอยตรวจสอบแล้วก็คอยดูแลในส่วนของการก่อสร้าง จะเป็นวิธีการที่ดีและก็ปลอดภัยมากกว่าครับและถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้สามารถแชร์คลิปดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้รับชมได้เช่นเดียวกันนะครับและอย่าลืมกดติดตามช่อง Living Something ของเราผมจะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาให้กับคุณผู้ชมอีกในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ผมโอจากช่อง Living Something ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ